อย่างไรกับเรื่องนี้ทำไมคุณไม่วาดก้าวอีกครั้งล่ะ แต่ดูเหมือนว่าภาพนี้ดูไม่คล้ายกันมากนักการเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีรายได้ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อเดือน ถ้าคุณต้องการชอบ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์คุณต้องทำ แปดร้อยห้า แต่คุณไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลย เขาให้นายถั่วยกตัวอย่างเช่นนี้ เพื่อให้ด้านบนและด้านล่างเรียบ และเขาใช้มีดสร้างลิ้นทั้งตัวเพื่อประหยัดเวลาเทคแฟกับนมแล้วเสพติดแล้วยุบตัวลงในกาแฟนม ในปากของเขาเมื่อเขาไปทำงานเขาหลับไปมากจนเขาเดินในรูปแบบของการกราบและเธอก็เดินไปมา การรักษาความปลอดภัยที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของพิพิธภัณฑ์ แต่ไม่มีใครกล้าไล่เขาออกไปเพราะบินเป็นลูกชายของประธานาธิบดีแห่งแผ่นดิน ประสบการณ์ในบริติชมิวเซียมเป็นอย่างมากสำหรับความสามารถของ Mr. Bean แต่พวกเขาก็ยังต้องเสนอชื่อ เขาไปสหรัฐอเมริกาเพื่อทำงานในนามปริญญาเอกเพื่อทำให้เขาอับอายในต่างประเทศชั่วขณะหนึ่ง นายบีนไม่รู้ว่าเขาถูกหลอกและคิดว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เดินทางไปทำธุรกิจและขึ้นเครื่องบินอเมริกัน ซูพิงหยิบตั๋วออกมาและโบกไปทุกที่ดูนี่สิคุณถั่วฉันสามารถนั่งในกระท่อมธุรกิจได้ เพื่อนตัวน้อยคนหนึ่งที่เมาเครื่องบิน เอ็ม อาร์ บีนต้องการเกลี้ยกล่อมให้เขาสนุกและรับมันทันที กระเป๋าหนังไม่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารที่นั่งด้านหน้าอันเป็นผลมาจากการที่ประทัดแรกถูกฉีดพ่นจากนั้นเขาก็มองหามันไปทุกที่ อีกคนเพิ่งอาเจียนถุงที่ถูก Mr. Bean ฉกกลับมาทันที และเขาก็เป่าลมเข้าไปด้วย เย็นแล้ววางไว้หน้าแผงกั้นผู้โดยสารเพื่อเขียนผลการตรวจคุณรู้ไหมว่ารสชาตินี้แน่นอน ชีวิตเป็นสิ่งที่ยากจะลืมเลือนมันไม่ง่าย ที่จะไปสนามบินของสหรัฐอเมริกานายบีนเริ่มเลียนแบบสายลับ ศูนย์เจ็ด วางมือกับตำรวจคิดว่าเขามีปืนจริงจึงรีบไปค้นหา เอ็ม อาร์ บีนทันที สับสนอย่างมากและวิ่งหนีทำให้ตำรวจหลายพันคนไล่ตามพวกเขาทั้งหมดในเวลาเดียวกันทั้งหมดนอนราบ โอ้แต่คุณไม่จำเป็นต้องนอนราบในไม่ช้าตำรวจก็ล้อมนายบีนบอกให้เขาไปทันที วางอาวุธลงบนพื้นคุณทัวเอามือเข้าไปในเสื้อกั๊กค่อยๆเอามือเข้าไปในปืนปลอมอย่างระมัดระวัง การเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่นี้เกินจินตนาการของระบบรักษาความปลอดภัยที่สวยงามอย่างแท้จริง ภัณฑารักษ์สองคนของพิพิธภัณฑ์ศิลปะอเมริกันเดวิดมาพาพวกเขากลับบ้านทันเวลาตามจดหมายแนะนำคุณบี ในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในอังกฤษเพื่อแสดงความจริงใจดาวิเดจัดให้ เอ็ม อาร์ บีนอยู่ในบ้านของเขา โดยธรรมชาติแล้วทุกคนในบ้านก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แต่เมื่อพวกเขารู้ว่าเขากำลังตากกางเกงในของผู้ชายในไมโครเวฟ ชีวิตของภรรยาตกต่ำชั่วขณะในเช้าวันรุ่งขึ้นและเดวิดพา Mr. Bean มาบอกเขา ลอสแองเจลิสเพื่อประเมินภาพวาดมูลค่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ตอนนั้นห้องน้ำโชคร้ายนาย ฉันเจ็บมือและเป้าเปียกสิ่งนี้จะทำให้ผู้คนเข้าใจผิดว่าเขาอายเกินกว่าจะฉี่กางเกงของเขา แล้วฉันควรทำอย่างไรดี เขารีบลุกขึ้นยืนและตากถังขยะใต้เครื่องอบผ้าแต่ไม่คาดคิด ในห้องน้ำยังมีชายชาวอเมริกันคนหนึ่งที่เห็นเขายืนเหมือนสุนัขพิงกำแพงฉี่แบบนั้น ระหว่างสองคนที่พบกันคุณทัวก็อายเล็กน้อย และอยากกลับชาติมาเกิดเขาแซงทำเป็นสาวฟุตบอลอย่างยืดหยุ่น ส่งผลให้เขาเผามือและหกวิญญาณของเด็กชายออกไปแล้วฉีดน้ำเพื่อออกจากวงกลม เขาตกลงไปในน้ำอีกครั้งเพราะเขาทำให้กางเกงเปียกเพราะกลัวว่าจะถูกทุกคนหัวเราะเยาะและไปที่อุตสาหกรรมเพื่อปกปิดวิญญาณ ยิ้มและจับมือกับเจ้าอาวาสเขาก็แน่วแน่ที่จะไม่ปล่อยมืออย่างไรก็ตามเพื่อนอ้วนเพิ่งปรากฏตัวสี่วิธี ในฐานะผู้อำนวยการการชุมนุมที่เขินอายบินเกือบจะเป็นลมเพื่อที่ฉันจะได้ถืออัลบั้มนี้ไว้โดยเปล่าประโยชน์ จากนั้นเจ้าอาวาสก็ต้องการเชิญเขาให้ลุกขึ้นและเพลิดเพลินกับภาพวาดโดยไม่มีวิธีอื่น มินต้องอยู่ใกล้โซดาวิดเท่านั้นทำให้เพื่อนชาวอเมริกันสองคนอายมากและยังคงจินตนาการอยู่ ความรักเป็นแบบนั้นทั้งสามคนเดินไปรอบๆห้องเพื่อแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วแต่ก็มา แฟนเต้นรำทะเลสาบหงส์ตราบใดที่คุณไม่รู้สึกอายคนที่กลัวจะเป็นคนอื่นที่โชคดีมาก ด้วยกางเกงแห้งแบบเดียวกันทหารรู้สึกว่าเขาเพิ่งชนะประตูใหญ่ใส่สองมือลงในถุงเพื่อทำเพื่อให้คนทั้งโลกเป็นคนเดียวที่มีเป้าแห้ง เดิมทีเป็นครั้งแรกที่ใส่กางเกงสมัยใหม่ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากการประชุมเพิ่งจบลงและทุกคนคิดว่าเป็นสวรรค์ เฮ้ไม่เป็นไรที่จะทำตัวแตกต่างออกไปคนสองคนที่เพิ่งมาถึงบ้านของ Mr. Bean พบกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ เขาวางหงแก้วรุ่น limited edition ของภรรยาไว้บนเครื่องเล่นเพลงและควบคุมเขา ภรรยาโกรธมากและหนีออกจากบ้านเพื่อพาลูกสองคนกลับบ้านแม่ทุกข์อยู่เสมอเดวิสยังคงคิดว่าบิมเป็นหมอ นอกจากนี้ยังพาเขาไปที่สวนสนุกสำหรับเกมผจญภัยทุกคนตื่นเต้นและลินก็ง่วงนอน เขาอาจตายได้และเพราะเขาต้องการเพิ่มการกระตุ้นเขาจึงแอบปรับพารามิเตอร์อุปกรณ์แล้วอีกครั้ง คนที่เขียนให้เล่นเป็นครั้งที่สองและจริงๆคราวนี้ Mr. Bean ที่สนใจอีกเล็กน้อย นายบีนถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจแต่เขาไม่เห็นอะไรใหญ่ในห้อง ไม่มีใครแม้แต่จะยืนอยู่หน้ากระจกและหมุนก้นและสร้างหน้าตลกทุกชนิดโดยไม่รู้ว่านี่คือปลา ในทิศทางตรงกันข้ามด้านนอกคือตำรวจกำลังมองเขานายอำเภอถามเดวิดอย่างสงสัยว่าคุณมีไหม ชื่อโง่ๆนี้เป็นศิลปินอัจฉริยะไม่ใช่เดวิดที่ไม่พูดอะไรเมื่อเขากลับบ้านในตอนเย็น เดวิสกำลังจะคุยกับ Mr. Bean แต่เจ้าอาวาสพาภรรยามาเยี่ยมกระทันหัน เนื่องจากภรรยาของเดวิดไม่อยู่บ้านเอ็มอาร์บีนจึงอาสาช่วยทำอาหาร ชายสองคนหยิบไก่งวงตัวสุดท้ายในบ้านในไมโครเวฟแล้ว เข้าไปในห้องนั่งเล่นเพื่อรออาหารเย็น ทันใดนั้นห้องครัวก็ส่งเสียงแปลกๆนายถั่วรีบไปคลอดเป็นผล มองไปที่ความยุ่งเหยิงที่ Mr. Bean ด้วยสีหน้าเหมือนเด็ก ทันใดนั้นเดวิดก็สงสัยว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นหมอหรือไม่ ตัดสินใจใช้วิธีการตั้งคำถามเพื่อตรวจสอบว่าดูแวนสิบเอ็ดยี่เป็นนักบาสเกตบอลชาวอเมริกันหรือไม่ คำถามนี้ต้องลึกซึ้งมาก Mr Bean เงยหน้าขึ้นและคิดอย่างจริงจังอยู่ครู่หนึ่ง เพราะแน่นอนถูกต้องเดวิดเสียใจทันที และภรรยาและลูกๆของเขาก็ละทิ้งฉากนี้ทันที ทั้งครั้งและสองครั้งแต่ตอนนี้เธอไม่มีเวลาเปลี่ยนคนเธอต้องปล่อยให้นายถั่วพูดอย่างไม่เต็มใจ ในพิธีเปิดในวันรุ่งขึ้นภาพวาดที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่คาดว่าซื้อมาจากฝรั่งเศสก็มาถึงพิพิธภัณฑ์ในที่สุด ล็อกซ่อนแสงเพราะเขาต้องเข้าร่วมการประชุมรักษาความปลอดภัยทุกคนจึงรีบออกจากโรงพยาบาล หยุดบอกนายถั่วให้อยู่ต่อเพื่อที่เขาจะได้เพลิดเพลินกับภาพวาดที่เป็นแรงบันดาลใจในการพูดของนางสาวคนเดียวะ บินฟังเขาและเข้าใกล้ภาพด้วยคุณภาพของกรอบรูปที่ไม่เลว ราคา ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เขาบังเอิญใช้แผ่นกันฝุ่นบนกรอบทาสีฝุ่นเพื่อยิงออกไปทำให้เขาคันมาก ลำดับและผลลัพธ์คือจามที่ทำให้น้ำลายและน้ำมูกกระเด็นไปทั่วภาพวาดนาย เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดอย่างรวดเร็วทันที และส่งผลให้หน้าอกของภาพวาดเบลอและเขาก็อารมณ์เสียอย่างมากในเวลานั้น ชอบกว้าง ห้าสิบ ล้านหนึ่งดอลลาร์ต้องใช้เวลา สองสาม ชีวิตในการจ่าย Mr Bean รันเพื่อปิด จากนั้นเขาก็รีบถอดภาพวาดลงและพยายามใช้เสื้อเช็ดส่งผลให้การใช้แรงมากเกินไปทำให้ภาพวาดตกลงมา ไม่มีทางอื่นนายบีนต้องปลอมตัวเป็นโต๊ะแซงทำเป็นคน บริกรกำลังผลักภาพของโปรดปราน ห้าสิบ ล้านคู่ที่นำมาที่ห้องเครื่องมือที่เขาหยิบมา พวกเขาเชี่ยวชาญในการขัดเงาเบาๆผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่เลวจริงๆทำให้ เอ็ม อาร์ บีนมีความสุข ใช่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ากรดที่ทาลงไปจะทำให้ภาพฟองขึ้นคนทั้งตัวสั่นและเช็ดอย่างแรงด้วยผ้าขนหนู เงิน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์หายไปและไม่มีใครรู้เขารีบเอามันไป ภาพวาดกลับไปที่เดิมก่อนที่สกรูจะกลับมาและล็อกประตูอย่างรวดเร็วและต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเคลื่อนย้ายต้นไม้สีขาว ปล่อยให้กรอบรูปว่างเปล่าเดวิดสอบถามเกี่ยวกับที่อยู่ของภาพวาด Mr Bean และบอกความจริงกับเดฟ โอ้พระเจ้าโอ้สวรรค์และแผ่นดินโอ้คุณเดวิดรีบล็อกประตู ราวกับว่าเขากำลังจะคลั่งไคล้อีกครั้งเขาไม่ได้โทษ Mr Bean แต่เขาโทษตัวเองอย่างชัดเจนอยู่ตลอดเวลา ผู้ชายคนนี้ยังเด็กทำไมเขาถึงทิ้งเขาไว้ที่นี่คนเดียว เหตุการณ์ในวันนี้หากถูกค้นพบ เขาเป็นผู้ค้ำประกันและอาจจะต้องเข้าคุกภรรยาของเขาจะทิ้งเขาไปด้วย เด็กจะต้องเดินไปที่ปลายถนนคิดถึงผลที่ตามมาเดวิดจึงรีบล็อกภาพวาดชั่วคราว ฉันพาคุณถั่วออกจากพิพิธภัณฑ์กระเป๋าเดวิดดื่มแอลกอฮอล์มาก และกลับบ้านพร้อมกับ ตอนนี้ภรรยาและลูกๆของเขากำลังรออยู่ที่บ้านแต่ดาวิดไม่กล้าเล่าเรื่องให้ภรรยาฟังตอนกลางดึก การนอนหลับได้เพราะตัวเองและส่งผลกระทบต่อครอบครัวของเดวิดทำให้ลินรู้สึกอึดอัดผิดปกติ ลูกชายของเดวิดลงไปชั้นล่าง เพื่อดื่มเด็กชายแนะนำว่ามีโปสเตอร์ในบ้านที่คล้ายกับภาพวาด นายบีนมีความคิดที่ยอดเยี่ยมและเขาก็นำกล่องอุปกรณ์ที่ข้ามบนกระดานไปที่โรงพยาบาล โมเมนตัมเพิ่มขึ้นก่อนเทสวนทวารลงในน้ำของทีมให้อาหารจากนั้นจึงพลิกตำแหน่งของกุญแจชักโครก เมื่อชายคนนั้นบอกให้เขากินท้องของเขาเจ็บและทนไม่ไหวแล้ว แต่ไม่มีทางเปิดประตูห้องน้ำได้ Mr Bean นำโปสเตอร์มาและเริ่มคว้ากระดุมไม้ทาสีหมากฝรั่งเพื่อทำกาวและตีไข่ไก่ด้วยขี้ผึ้งเล็บแล้วเช็ดให้แห้งเร็วมากแล้วส่งคืน สถานที่เก่าแล้วพิพิธภัณฑ์และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่น่าสงสารไปฉี่ทันเวลา เช้าวันรุ่งขึ้นนายพลใช้เงินเพื่อซื้อภาพวาด และพิธีเปิดกำลังจะเริ่มขึ้น เขาตื่นตระหนกมากแต่เมื่อประตูไฟฟ้าเปิดออกเขาก็ไม่กล้าเชื่อสายตาของเดวิด ฉันไม่รู้ว่าคุณถั่วทำอะไรให้เป็นแบบ